ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป
ฉันยอมแล้วนะ ต่อให้ฉันฆ่าท่านในชาตินี้อีก ท่านพันก็คงไม่ได้รักฉันอยู่ดี ไม่ว่าชาติไหน ยาวนานเพียงใด หรือจะหมดลมหายใจ ท่านพันก็คงรักท่านแต่เพียงผู้เดียว
เออ จันจ้า เป็นไรหรือเปล่า ทะเลาะกับพันมาเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะ เพียงแค่ ท่านพันไม่ได้รักฉันแค่นั้นเอง และฉันก็คอยหลอกตัวเองอยู่ตลอด ว่าฉันจะเอาชนะใจท่านพันได้ในสักวันหนึ่ง รอยเนี้ย ท่านมีทุกชาติเลย แต่ถึงท่านจะไม่มีมัน ท่านพันก็คงหาท่านโยจนเจออยู่ดีสินะ ฉันคืนท่านพันให้ท่านนะ เวลาที่เหลือ ขอให้รักมั่นขวัญยืน
แต่ ผมเอ่ยลาเขาไปแล้ว มันจะไปมีประโยชน์อะไร ก็ในเมื่อผมไม่ได้รัก นายพัน
ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณพันในทุกๆชาติ ผมไม่เคยรักคนแบบพัน
แต่จริงๆแล้ว ผมโคตรรักนายพันเลย
เออ ท่านพัน อยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ท่านพันไม่ได้มาอยู่ที่โบสถ์นานแล้วค่ะ
แล้วพอจะรู้ไหมครับว่าเขาไปอยู่ไหน จะติดต่อเขาได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หรือว่า คุณพันครับ คืองี้ ผมบอกความจริงก็ได้อะ พอดีผม ที่จริง ผมรักคุณพันมากเลยครับ ผมขอโทษ ที่พูดออกไปแบบนั้น ผมโกหกนายพัน โกหกตัวเอง แล้วก็ หวังว่า ในชาติที่ผ่านๆมา ผมจะไม่พูดใจร้ายแบบนั้นกับพันนะ ผมขอโทษ นายพัน ไปอยู่ที่ไหนกันนะ เราจะได้เจอกันอีกไหม มนุษย์ที่จริงใจ อยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะ ผมขอโทษ ผมคิดถึงพัน ผมรักพัน ภาพหลอนสินะ
นี่ท่านทำอะไรของท่านน่ะ ท่านโย ท่านโย
เออ นายพัน
ท่านบอกรักเจ้าหุ่นนี่หรือ
เออ <laughs> ไม่ใช่
ฉันได้ยินหมดแล้ว
ฮะ แล้วทำไมไม่บอก นี่ อยู่ในห้องนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่ ฉันก็อยู่นี่แหละ จะให้ฉันไปไหน
งั้น ก็ได้ยินที่ผม
ได้ยินหมดเลยท่านโย ฉันก็รักท่าน รักท่านมาตลอด
แล้ว จันจ้า
จันจ้าเข้าใจแล้ว เข้าใจ และยอมรับแล้ว ฉันไม่สามารถรักใครได้อีก เมื่อมีท่าน ตลอดชีวิตของฉัน กอดฉันน่ะ อบอุ่นกว่า ไอ้หุ่นตัวนั้นเยอะเลยนะท่านโย
ขอโทษนะ
ไม่ต้องเอ่ยขอโทษ เอ่ยว่ารักก็พอ
งั้น รักนะ
รักจ้า
ผมชื่อชิน ผมจะมาทำร้านต้มเลือดหมูจงบังเอิญกับพวกพี่เองครับ
เออร้านชื่อ ต้มเลือดหมูจงเจริญนะครับ
รับผมนะครับ ผมพร้อมจบ
ฉันรับคนนี้
คุณพันยอมรับผมแล้ว ผมจะทำให้สุดฝีมือเลยครับ ร้านเราต้องกลับมาดังแน่
ใช่ เรามาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะ ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ช่วงนี้อากาศร้อน ผมว่าเราติดพัดลมเพดานดีไหมครับ ผมว่าดีนะ
งั้นที่นี่ก็ต้องมีเพดานก่อนดิ
เออว่ะ ไม่มีเพดาน
พี่ชิน ต้มข้าวหนึ่ง
ร้านเราขายต้มเลือดหมู ไม่มีข้าวต้ม
ข้าวแห้งได้ไหม
ได้
เออหนึ่งนะ
เวลาความสุขมักผ่านไปไวเสมอ
ใหญ่เกิน
และพวกเรายังเหมือนเดิมเสมอ
ของท่านตุเย่หรือ ท่าน UFO
ผมยังชอบท่านเอเลี่ยนอยู่ แต่เพิ่มเติมคือ รักท่านแวมไพร์ไง
อะไรกันครับเนี่ย
พวกเราเหมือนเป็นอากาศอ่ะ
เอ้ยนายพัน ผมเพิ่งนึกออก แล้วทำไมถึงบอกผมว่าอยู่ลำพังมาตลอดหลายร้อยปี ไม่เคยมีของขวัญ ไม่เคยมีจัดวันเกิด ผมในชาติก่อนๆไม่เคยทำให้เลยเหรอ
ฉันอ่อยท่านน่ะ
ฮะ
ดึงดราม่าให้ท่านมีใจ
โอ้โหยไม่ต้องกลัวนะ
และฉันก็ยังกลัวเสียงฟ้าร้องเหมือนเดิม
พวกเราจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่เป็นเพื่อนพัน
แต่ฉันยังมีมิตรที่แสนดีเสมอ
ผมขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ให้กับ
นั่ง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 หน้าละอ่อนเงี้ยปีหนึ่งเพิ่งย้ายมาใหม่ใช่ไหม ดีนะที่เลือกอยู่ตึกนี้ป้าเนี่ยอยู่ตึกข้าง
หลายคนยังคงถกเถียงกันอยู่ว่า
ๆมีแวมไพร์
แวมไพร์มีอยู่จริงไหม และเรื่องราวของแวมไพร์ก็ยังคงถูกถ่ายทอดออกไป
งูใหญ่ขนาดนี้บอก
แล้วก็มีคนที่เชื่อ
เด็กมึงดูสิ
และไม่เชื่อ แวมไพร์พันกับมนุษย์โย ความรักของเรามีจริงนะ เชื่อสิ
หูย
และมันช่างหอม หวาน
เท่สุดๆอ่ะ
ไม่ว่าจะกี่ร้อยพันหมื่นแสนล้านวัน ต่อให้อีกยาวนานแค่ไหน ขอให้รักมั่นขวัญยืนนะ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ถึงวันสุดท้ายเลย
ฉันว่ายังใช้ไม่ได้อะ
เอานะที่นี่ต้มเลือดหมูอร่อยนะ
จริงหรือ
โบกมือลา แล้วพบกันใหม่นะท่านพัน
ขอบคุณนะ ที่ท่านเอ่ยแบบนี้ทุกชาติเลย เราถึงได้พบกันเสมอ
ผมก็จะตามหานายพันให้เจออีกนะ
ฉันจะรอนะ ฉันจะรอท่านเสมอ ฉันก็จะหาท่านให้เจอ ไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นใคร หน้าตาอย่างไร ฉันจะหาท่านให้เจอ และฉันจะรักท่านเสมอ รีบเกิดละ ราตรีสวัสดิ์นะ ท่านโย โบกมือลา แล้ววันหน้าพบกันใหม่
พี่สุโลครับ สักวันผมจะโตตามพี่ให้ทันนะครับ
จะรอนะ
เดทกันไปหมดแล้วสินะ เหลือแค่เราอีกตามเคย น่าเบื่อใช่ไหม อีก20 ปีกว่าเราจะหมดอายุไข จะได้เจอท่านโยอีกรอบไหมนะ เออ แล้วเพลงที่ท่านแต่งให้ท่านโยล่ะ
ชาติหน้าค่อยฟัง
ชื่อเพลงอะไร
โยจ๋า
สิ้นหวังว่ะ
ตลอดชีวิตที่ฉันใช้ชีวิตมานั้น ใช้ไปเพื่อที่จะรักเธอ และก็หักห้ามใไม่ให้รักเธอ
สุดจะหักห้ามใจไม่ให้ลงเธอ ไม่ให้เผลอละเมอถึงเธอ ทุกยามค่ำวัน อย่างนี้ สุดจะหักห้ามใจเอาไว้ไม่ให้ใจได้ไกลกว่านี้ ไม่เกินมากไป กว่านี้สัมผัสเธอ เธออ่อนไหวในทุกมุมมองจากฉันมองกลิ่นยังหอมตราตรึงหัวใจ แต่เธอ ยังลึกในหัวใจ ของฉัน ยังหลงรักเธอไปทุกคราที่ได้พบเธอ สุดจะหักห้ามใจไม่ให้รักเธอ